สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการลงแพทนะครับ หลายคนไม่เข้าใจก็เอานี้ง่ายๆสุดแล้วครับไม่เข้าใจก็จะพูดยังไงนะครับ อย่างแรกเลยครับเพจเฟซมีใช่ไหมครับ กดคลิกโหลดมาโหลดอันนี้เสร็จปุ๊บแล้วจะได้ไฟล์อันนี้ขึ้นมาครับ วิธีง่ายๆเลยก็คือ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ก๊อปมันเนี่ยลากออกมา3ตัวเนี้ย Ctrl C ก๊อปมา Copy มา Ctrl C เสร็จแล้วก็เนี่ยไปที่ตัวเกมไอ้เนี่ย ตัวเกมเก่าที่เราลงไว้ C โปรแกรมไฟล์ x86 Cabal Monkey เนี่ยแล้วก็กด Ctrl V ช้าอะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่ากด Ctrl V ใส่เข้าไปก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับขึ้นมาอย่างนี้ก็ Copy and Replace ไปเลย กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย Copy and Replace นะกดเข้าไปเรื่อยๆกดเข้าไปเดี๋ยวทำให้ดูเลยครับ นี่ก็เย็ดๆไปจะคลิปไปก็ได้ปล่อยมันไป แค่นี้เสร็จแล้วครับ ง่ายๆครับลง แล้วก็เข้าเกมเนี่ยไอคอนเดิมมาที่เรามีอยู่ก็เข้าเกมได้แล้วครับ